สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้ก็อยู่กับเสี่ยต้นนะครับ คูโบต้า 105X เจอนี่นะครับเกี่ยวข้าวหนีน้ำนะวันนี้ แวะมาดูเสี่ยต้น เพื่อมีช็อตเด็ดนะครับ เห็นว่าอาจจะมีการติดลมเกิดขึ้นนะครับ หรือว่า เป็นการเกี่ยวข้าวหนีน้ำนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องบ้านนาstory ของเรา10,000 กว่า sub แล้วนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวเราไปดูตอนทำงานกัน อ้าว มาลงแปลงแล้วนะครับก็ นี่เสี่ยต้นเปิดไว้หน่อยนึงแล้วนะ ก็สังเกตการ ล้มติดพื้นกันเลยทีเดียวนะครับ ก็หนีน้ำนะถ้าฝนตกมาก็งานเข้า โอ้ยอาการสาหัสอยู่นะเอาเรื่องอยู่ แล้วก็ค่อนข้างจะมีขี้โคลนขี้เลนนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับปกติคูโบต้าเกี่ยวข้าวยังไม่ค่อยมีขี้เลนนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างยุบนะ เอ้ย เครื่องโหลดเลยนะครับเป็นก้อนเลย เพราะว่าเกี่ยวลงจำนะ หนักเอาการอยู่นะ อย่างนี่นะครับวิ่งข้างหลังดูวิ่งข้างหลังนะครับ นี่นะ จมน้ำเลยนะบริเวณนี้จมน้ำหมดนะครับ ยัง ก็คงจะต้องเกี่ยวไปตากก่อนแล้วค่อยเอาไปขายนะ อันนี้วิ่งนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังไม่ถึงขั้นจมน้ำนะ ก็ขออนุญาตซูมนะครับ อาจจะมีแตกมีอะไรบ้างก็นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่สามารถเดินลงไปได้นะ ก็ นี่ แทบจะถึงพื้นเลยนะครับ พลัง 105 เอกตู้เดิมนะครับตัวนี้เป็นตู้เดิมยังไม่ใช่ตู้แต่งนะ ตู้เดิมรถเดิมนะครับ มีแค่ตู้แต่ง คนเข้ามาตู้ดูตู้แต่งคันนี้เยอะนะครับ ก็วันนี้ฟางคงไม่เป็นก้อนไม่เป็นแนวนะครับเพราะว่า ล้มเยอะ ข้าวอย่างล้มเลยนะซีกนู้นไม่ค่อยล้มเท่าไหร่นะครับซีกนู้น ก็ขออภัยในความไกลด้วยเพราะว่าผมใช้วิธีการซูมมานะ มันลงไปไม่ได้ครับ ก็ค่อยๆเดินค่อยๆเกี่ยวไปนะครับ ฟางนี่ออกเป็นก้อนๆเลยนะ นี่นะครับ ล้มแบบล้มติดพื้นเลยนะครับ ดูนะครับเต็มแต่เกี่ยวได้เต็มปากนะครับ เกี่ยวเต็มหน้า เกี่ยวเต็มหน้าแต่ว่าเดินช้าหน่อยนะครับ ถ้าดันเลยตู้รับไม่ไหวนะครับเพราะว่าตู้มันเล็ก แต่ก็สามารถทำงานได้นะครับถึงแม้จะ ล้มถึงพื้นนะ เกี่ยวใจเย็นแล้วนะครับ ดีที่ไม่มีน้ำนะครับถ้ามีน้ำนี่แย่เลยนะ DC 105 X นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากผ่านมาเสียต้นบอกมาดูเล่นขี้โคลนหน่อย แล้วก็มาดูข้าวล้มหน่อย ก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับ ก็เอาได้เท่าที่เอาได้นะ เจ้าของนาว่างั้นนะครับเท่าที่เอาได้ ก็ค่อยๆเดินไปนะครับ เพราะว่าข้าวมันต่ำแล้วมันเกี่ยวต่ำพอเกี่ยวต่ำฟางมันยาวนะครับ แล้วฟางมันสดด้วย พอฟางมันเปียกฟางมันสดมันตีไม่ขาดนะ มันก็เลยหนักตู้นะครับ ถ้าไอดีก็ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไปก็ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ หรือว่าเกี่ยวข้าวล้มนะล้มปูเสื่อนะครับล้มอย่างนี้ ล้มปูเสื่อ ล้มแบบไม่มีตัวตั้งเลย เจ้าของนาก็สั่งให้รีบมานะครับวันนี้ก็มีงานนะครับ แต่ก็ ต้องรีบมาเกี่ยวให้เขานะครับ เจ้าต้นก็ มีงานอยู่ที่บ้าน แต่ก็เจ้าของนาบอกมาเกี่ยวให้หน่อยเดี๋ยวน้ำจะมานะครับ เดี๋ยวจะเอาไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวมาล้มดู บิ่งล้มแล้วนะครับ ก็ โอ้ยจุ่มน้ำเลยนะ ก็เดี๋ยว เราขึ้นไปบนรถกันนะครับเดี๋ยวรอรถมาก่อน เกี่ยวข้าวนาล้มงี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะไม่ค่อยได้งาน บางวันก็ไม่ค่อยได้งานนะครับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง นาล้มจมน้ำด้วยนะเนี่ยน้ำโอ้โหเสียดายข้าวมากเลยนะครับ ก็ต้องเกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวก็เสียนะครับ ต้องรีบเกี่ยวหนีน้ำเผื่อฝนตกมาอีกมันจะยุ่งนะครับ ก็สอยเอาแต่ตั้งๆนะ เอาเท่าที่เอาได้นะครับ ล้มจัดเลยอ่ะล้มลงน้ำเลย นี่ก็มาอยู่บนรถแล้วนะ ก็ ค่อนข้างจะสาหัสนะ